สวัสดีครับสุดที่แมนเป็นแฟนกันคือเก่าย้อนคิดฮอดซุมเจ้ามาร้านลาบแมนคือเก่านี่แหละเนาะ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
<laughs> ไม่แล้วบรรยากาศไป
อันนี้ผู้ใดสั่งปะ
อันนี้เพิ่นสั่ง
บ่ เขาเอาบ่
เอาต้มปลา
เอาผมต้มปลาด้วยกัน
ก่อนเหรอ
แม่นได้บ่ อันนี้รัดคิวรัดคิวเดี๋ยว
คุณกลับบ้านบ่
เอาก่อนกินก่อนก็ได้ไป
ท่านที่ไหนเนี่ย
ได้เลย
เขาสั่งยังแน่ก่อนต้มปลาต้มตำ เดี๋ยวมาเบิ่งตำบักหุ่งครับ มาให้เกาครับมาให้เกา ผมตามครับ ป้ามีสูตรบ่เนี่ยคือเฮ็ดแซ่บแต่ หรือปลาแดกแซ่บบ่หรือมันก็ต้องมีสูตรแล้วเนาะป้าเนาะ
แซ่บบ่ลูก
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ของครัวแม่ครัว แซ่บ โอ้นี่ปลาร้าครับปลาแดกมันแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายเกินไปก็สิเค็ม แต่บ่เคยเค็มจักเทื่อได้พอดีได้ป่ะ
บ่เคยเฮ็ดมันบ่
แม่นครับ แม่นพี่น้อง
เดี๋ยวน้องมาเอา เพราะว่าน้องจะเอาก่อนบ่
โอ้อีปูอีปู
เออ ให้น้องก่อนบ่
กระปูกระปู
เพราะว่า 6 โมงเขาจะมาเอาแหม
อ๋ออีกรถนี่ดอกครับ
มันเป็นจักโมงแล้วลูก
อีก6 นาที6 โมง
6 โมง
ได้ยี่ดอก โอ้เบิ่งครับขอเบิ่งไกลๆนี้นะครับป้า แซ่บแซ่บ มันเฮ็ดกินแซ่บนี่หยิบเครื่องปรุงอ่ะมันสิพอดีมือเลยเนาะ โอ้ได้แล้วครับ
พอก่อน พอก่อนลูก
น้ำลายแตก
ส้มตำทำต้มตำ ตอนก็ได้
มาบัดนี้
เอาไปก่อนลูก
ครับ
ไปก่อนเดี๋ยวแมวต้มปลา
โอ้แซ่บแซ่บ ฮ้อน
ไปก่อนได้นี่เด้อ
อันนี้ปลาเรารัดคิ้วให้อย่าปากอย่าปาก
ที่ไปปาก ตอนแห้งก็ได้
อย่าปากเลยอย่าปากเลยพี่น้อง
โอ้
แล้วก็ทำใส่
ครับผมอยู่ไสล่ะ
อ่า เนี่ยครับ
นี่ละ หอมเลย
หอมแซ่บจ้ะ พอแล้วให้ก้อยอีกจานหนึ่งก็พอละ เลยครับป่าเราเห็ดไวไว ขนาดเราเห็ดสองคนน่ะ
ปล่อยน้ำมาลูก
ครับเอาก้อยผมแม่
เอาก้อยน้ำครับ
จับเลยว่าแม่
ที่หนูก็บ่เห็นเอาได้บ่
ฮะ
ไม่สับเอาได้บ่แม่
เอา
มา
เอาเห็นเลยเห็นเลย
ครับครับไปเบิด
แม่ติดลูกแม่ติด
จัดเลยเอา
โอ้ของแท้ครับ
เอาครับเอา โอ้ขาดแล้วบัดที่ไหน
มันค่ะ
จัดเลยแม่จัดเลย ครับผม
ของแท้มาเนี่ยของแท้ อันนี้จีสูตรได้นอนครับเนี่ย
ฮะ
สูตรได้นอนเนี่ย
ดู
รับ
ลืม ยังก็ สูตรลืมกิน แซ่บครับแซ่บแน่สูตรลืมกิน
อันนี้เพื่อนยังก็ไอ้ ลาบยโสซิ่งมาเนี่ยหรือลาบ น้องบัวซิ่ง น้องบัวซิ่งไอ้ศรีสะเกษกินได้ไหมเด้อ
เออศรีสะเกษซิ่ง
เดี๋ยวให้เพิ่น เปิดตักไปเลยครับ อันนี้มีสูตรมีเคล็ดลับยังวะเนี่ย
ฮะ
มีสูตรมีเคล็ดลับยังวะ
โอ้ยบ่ต้องรับ อยากได้หยังใส่เอารส
ยับไปยับไป
มักแซ่บก็ใส่แซ่บมักเค็มก็ใส่ปลาร้าหลายๆมักนัวก็ใส่ ผงชูรสหลายๆอย่าขมครับ
แต่จะผมหักเด้อ คือคุณแม่กินผมบ่ไข่อะไรปานใด
บ่ได้บ่ได้ยินบ่หวานกินลมขมเป็นยา
ไม่บานเป็นลม
แต่ถ้าเรากินชาเจ้าจะเมา
โอ้โหโอ้
เป็นจะได้คลิปเนาะมื้อนี้มาเฮ็ดเองนั่นบ่
นะครับโอ้
ครับแล้วเนาะ
ของแท้ของแท้ เป็นพ่อหรอบ่
พอไปมักตรงนี้บ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันนั่นจะไหล
ฮะ
พอแล้ว
เดี๋ยวค่อยแบ่งขึ้นสัดส่วนก่อน จะได้กินง่ายๆนะแล้วเขากิน
อ๋อ
มันจะได้เป็นคำเป็นคำกันได้ความหมาย เอาโอเคละ เอาตับบ่แม่ โอ้เอาหลายบ่จะมักหลายบ่
บ่บ่
พอดีเนาะ
แม่น
เอาหนึ่งพอได้จำเนาะ
แม่น พอแล้วละ
พอได้จำพอได้จำ แต่ผมมีสอนขออนุญาตด้วย
ไม่ ไปจับเลยไปอย่างไรพี่น้อง นั่นละนั่นน่ะพ่อ
อ๋อ
ต้องใช้หลาย
อันนี้เด้อ
ยังอีกอ่ะ อากิเลียว
ผักซีอิ๊วเอาบ่ น้อยหนึงน้อยหนึงเนาะ
เล็กน้อย
ก็ได้ครบเครื่องมันจะน้อย
นั่นละนั่นละ
เอาละตอนนี้แหละเนาะ ก็ได้
ป้าก็บอกให้ คนหูจักเขาติดตามได้ไหมเด้อ มีแต่ลง
ติดตามเจ้าคนทางบางบัวติดตามไปเนาะธรรมดาเด้แม่ว่า
มีแต่ลงไอ้ ลานป้าดิละ
บอกให้ลูกให้ผู้ใดติดตาม
พอแล้วพอแล้ว
เอา
โอ้ยหิวเขาหิวเขาพอแล้วพอแล้ว
ยกข้าวเราเตะพอแล้วเนาะ โอเค โอ้ ได้ละบัดนี้เนี่ยหมอเฮาบัดนี้เนี่ย
อันนี้ลาบเป็ดมาเนี่ย
นี่แหละคนอีสาน บ่เคยทิ่มกันบ่เคยแล้งน้ำใจ
แม่นบ่
อยู่ไสก็กินคือเก่าสบายสบายเฮา
ใส่กันเฮ็ดใส่กันกิน
เออคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือ
โอ้
โอ้โห
ลาบเป็ดลาบเป็ด
รายการได้ไหม
เบิ่งดูแซ่บบ่
ฮะ แม่นบ่
เบิ่งดู
พอดีแล้วว่าผมมา
แซ่บบ่ใส่อย่างอีกบ่
เยี่ยมมากเลยนะ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยว แต่ไม่สอนหน่อยเอาใส่กันเนาะก็ได้ มาแซ่บเลยแม่
ขาดยังบ่
เอาค่อยปรุงเอาค่อยปรุงเอา
ผมมาแซ่บแบบเนี้ยประมาณนี้แหละครับผม
เอาปรุงปรุงไปเลยปรุงไปเลยเอา
เอาเลยแม่เอาเลย ทำเลย อันนี้เกลือป่ะแม่ผมรส
ปรุงรสปรุงรส
อ๋อ
โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวพี่น้องเลย
พวกของครัวบ้านเขาใช่ไหมเนี่ยครัวเองบอก
น้ำปลาน้ำปลา
เจ้ามักน้ำปลาอยู่บ่
ดีดีดี
ฮะ
ดี
เดี๋ยวหาดีก่อน ปลาได้แล้วเนาะ 1 2 3 4 5บ่ขมมากกันบ่
พอแล้วพอแล้ว
โอเค บ่ขมคักเนาะอันนี้เพี้ยเนาะ
พอ
บ่ขมคักกันบ่โอเค
โอ้โหปากกันพี่น้อง หิวหิวหิว
เหนียวเหนียวเลือดน้อยหนึงบัดนี้
หิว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  หิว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 
ไปเลือดไหลป่ะครับ
พอแล้วพอแล้ว
พออาจจะเนาะ
พอจอบ่ต้องไล่
ระดับหอมมันหอมนั่นอยู่ไหน
นั่นแล้ว
โอ้พี่
ทางไปตะเกียงเลย
บอกเขาจะทำก่อน
ตะเกียงแม่เขา
นี่
นี่เด้เอาไทยบ่ บ่เอาไทยแล้วตัว
ไปแล้ว ได้แล้ว
เอาคิดเบิ่งคิดเบิ่ง
เอา โอ้ขาดแต่เฮา
เฮ็ดคิดเองเนี่ยเนาะ
ได้กันเองกันเองสบายสบายได้เฮา
สบายสบาย สบายสบายสบายให้บ้าน ไปไหน
ปั่นนึงพอดี
พออ๋อมันยังไว้ใจตัวเนี่ย
วันซ้ายครับ อ้าวโอเค
ไปจานจานจานอยู่ไหนจาน
ใส่จานเลยผมอำลำ
ในที่สุดก็มาแล้วครับ
ลองสักหน่อยนะ
เป็นไหน ได้อยู่เป็นบ่ เป็นไหน ได้ให้กันแม่นบ่
โอ้ต้มปลานี่หายห่วง
เบิ่งลองชิมก่อนลองชิมก่อนก่อนข้ามก่อนครับ
เอ้ย ชิมบ้างมารสชาติอะไรชิมบ้าง
อืมครับ ครับ เอา
มักนำเลย
บอกพี่น้องมาเออพี่น้องมากินหอมเนี่ย
มาครับผู้ใดกำลังหิวข้าวผู้ใดกำลังบ่ได้กินข้าวผู้ใดกำลังหาแนวอยู่แนวกินยังบ่ได้กันสิครับ ความสุขก็คือการได้กินของอิ่มๆแซ่บๆนี่แหละเนาะ มื้อนี้ครับมาเฮ็ดเองกินเองนักเลงพอมาครับ ทำมันใหญ่ไปเลย บ่ได้กินหน่อยนะครับพี่ก้อย เอาทำใหญ่ไปเลย อื้อหือ
ใช่ไหม
ครับ ก็อยู่เนาะ
หลายครับ
มันเกี่ยวกับต้มปลา ใช่ป่ะจ้อง เออใช่ก็ยัง
ตั้งแต่นี่ก็บ่ปากบ่เว้า
ครับ
ปะโถฝีมือเจ้าของ
มาบ่มีข้าวแม่งเนาะหอมลำเนาะ
แซ่บครับผมปลา เอาโอเคครับเดี๋ยวพ่อท่านก่อนขออนุญาตบาดข้ามกินข้าวกัน บอกพี่น้องนะเป็นพี่น้องที่มากินข้าวเนี่ยครับ
มาเลยครับเด้อผู้ใดหิวข้าวก็มากินน้ำกันครับ มากินข้าวแซ่บๆนี่ล่ะเฮา ทำยังไงเนาะ
ครับ
อืม
ไป
อืมอืม
โอเคครับ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ